สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
ไอ้ today
Ranking ได
เย้
้
วู้ฮู้เย่
ดีใจมากนะครับตั้งแต่พี่เอิร์ธ
อ่าใช่
TANUDAN เนี่ย
อ่ายังไงฮะ
ส่งมาทั้งหมดห้าร้อยกว่าบาท
โอ้โห
อย่าเรียกว่าพี่เอิร์ธเลย
เออเรียกอะไรอ่ะ
เรียกว่าป่าเอิร์ธดีกว่า
โอ้โห
ผมชอบมากเขาขอบทพูดพากย์ไทยสุดฮา
ครับ เออ
แล้วก็มีห้าอยู่ไม่กี่ตัวแล้วก็บวกด้วยคือเขาอยากได้ความฮาแต่ไม่รู้ว่าพวกเราจะฮาหรือเปล่า
อ่า โอ้โห อ่าใช่ โอ้ยถ้าเกิดภาคต้นฉบับผมไม่หานะ
อุ้ย
ผมจริงจังนะผมบอกก่อน
เพราะต้นฉบับไงต้องเคารพ
เออ ใช่ครับผม
ต้นฉบับ
อ่าครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวจัดให้กับพี่เอิร์ธเลยแล้วกันนะครับอ่ะจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
เออ
ไป อันดับสิบครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
จะดีเหรอครับ
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยคลาสสิกเวิร์มเนี่ย
ไอ้ทำไมฮะ
มันโผล่ขึ้นมาไงแล้วทางด้านของกาแท็กก็ไปต่อสู้พอต่อสู้กันไปกันมาในกาแท็กเริ่มเพลี่ยงพล้ำแล้ว
โอ้ครับผม อ้าว เออ
ต้องรอให้เทนโดเนี่ยกลับมาก่อนแต่ว่าเทนโดเนี่ยต้องไปรับฮิโยริไงถึงดวงจันทร์ทำให้หัวหน้าโคโดโคโรเนี่ยคือต้องกดระเบิดแล้วจะดีเหรอครับหัวหน้า
เออ เอา โอ้ อ่าครับผม เฮ้ย
ระเบิดเลยนะครับหัวหน้า
เฮ้ย
หัวหน้าครับคิดดีๆนะครับ
เฮ้ย
ตายหมดเลยนะครับ หัวหน้าปวดขี้เหรอครับ
มันมันกดดันเอ้ย
หัวหน้าครับ
มันมันต้องแหลกแล้ว
เฮ้ย คาบุโตะมาแล้วครับคาบุโตะมาแล้ว
เฮ้ย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคาบุโตะก็ใช้ร่าง hyper form
อ่าครับผม
ยิงจนคลาสสิกเวิร์มเนี่ยไส้แตกแอเรียเอ็กนี่พังชิบหายหมดเลย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ดีกว่ากดระเบิดครับ <laughs>
นี่คือต้นฉบับเน้น
อันดับเก้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
คำพูดปลอบใจ
หลังจากที่คากามิเนี่ยได้ไปต่อสู้กับคุณมิชิมะว่าเขานั้นต่อสู้ไม่ได้เพราะว่าคุณมิชิมะเขาแกร่งเหลือเกินเขาตีเนี่ยไปขยี้นะ
อืม อ่าครับ เออ เออ โอ้โห
ขยี้หัวนมคากามิไง
เออ
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงของอ่ะผู้ชายคนหนึ่งโผล่ขึ้นมา
คุณย่าเคยพูดเอาไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
มีเพียงคนเดียวที่ใครต้องจดจำก้าวไปบนวิถีแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่งเทนโด โซจิฮิจ้า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้กระโดดลงมาว่ะแต่ไอสัตว์พลาดว่ะ
เออครับผม โอ้ทำไมฮะ
ไอตัวด้วงไม่มารับตกมาตาย
เอา ชิบหายตอนจบก็คือมีเท่านี้เลย ตลกที่อะไร
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ปาดอกไม้เนี่ยไปใส่หัวใจของเนทีฟว่ะ
อ่าครับผม
จนทำให้เนทีฟเนี่ยเริ่มกังวลกระวายแล้ว
อืม
แล้วจนกาแท็กต้องพูดเลยว่า โลกใบนี้เนี่ยเราต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งเนทีฟทั้งมนุษย์
โอ้โห
เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ ทำให้เนทีฟเนี่ยกลับกลายเป็นร่างซูเปอร์ทีฟ
ซุปเปอร์ขีบอะไรเขากลับกลายเป็นคนเลย
เออ แล้วเขาเนี่ยก็สูญเสียหัวใจของเนทีฟไปแล้วเหรอ
โอ้โหแปลงร่าง
โคพูเอล
มึงไปเลนเกลเลยอันนี้
ไอ้สัตว์ถอดแว่นก่อนเดี๋ยวมาคิดว่ากูเป็นโกโร่คาบุโตะ
ทำไมเขาถึงพูดคาบุโตะอะ มันแค่อะไร
ไม่เขาแปลงร่างปกติเนี่ยไรเดอร์จะพูดคำว่าเฮนชินแปลงร่างแต่ว่าคุณมิชิมะเขาอยากเป็นคาบุโตะมากเขาเลยเรียกคาบุโตะเพื่อทำการแปลงร่างเอ
เออใช่ อ๋อ โอ้โหอย่างนี้นี่เองเออต้อง
อ
ต้อง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการต่อสู้กัน
อ่าครับผม
คาบุโตะมีเซลท่าให้เล็กน้อยกระโดดเนี่ยผ่านคอมพิวเตอร์
เออใช่ เออ
ไม่รู้อะไรมันจะแรงขนาดนั้น
อ่า
ขนาดเป็นร่าง hyper เนี่ยไม่ใช้
โอ้โห
hyper คอกอัพนะเอาดาบไปฟัน
อ้าวทำไมอ่ะ โอ้โห
จนคุณมิชิมะเนี่ยตบแตกเลย
เออจริง
หลังจากนั้นคุณมิชิมะเริ่มได้ใจเขาเลยบอกว่าเอ้ยฉันเป็นฝ่ายชนะว้าโอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่าครับผม เฮ้ยเอาละตอนนี้ละ
เฮ้ย Rider Kick
Hyper Kick
เออเฮ้ยเอ้ย หัวใจอยู่ไหนแล้วมันแปลกหัวใจระเบิดไปหมดเลยอันดับแปดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โอ้โห หนาวเหลือเกิน
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยโกไดกับอีโจเนี่ยเขาจะมาอาซ้ำกันว่ะ
ครับผม โอ้โห
แต่ว่ามันหนาวเกินไปหรือเปล่าเขาเนี่ยต้องไปเจอกับอึนดาคูบ้าเซบ้าก่อน
เออ อ๋อค่อยมาซ้ำกันทีหลังมันถึงเวลาแล้วครับอ่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณเล็งยิงตรงที่เข็มขัดผมเลยนะครับ
อ่ะ
ดูดีให้ดีฮะ การแปลงร่าง ของผม ฮึบ แปลงร่าง อันนี้คือคุณอีโจบิดหนีไปแล้ว ไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้วหนาว
เสียงแปลงร่างมันกลายพันธุ์
อ๋อ โอเคผมไปก่อนนะครับ เฮ้ย
โก
ย่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาโผล่ต่อหน้าอึนดากูบ้าเซบ้าว่ะเจ้าก็เป็นได้นี่
อืม
ผู้มีพลัง อย่างแท้จริง ไฟ
เขาไม่ได้พูดเฮียอะไร อยู่ดีมึงเอาไฟ เขาทำมือแล้วเออแล้ว โอ้โหหมดกันราศีกู
แล้วพูดเขาไฟไฟ แล้วหลังจากนั้นเขาได้ต่อสู้กันว่าเฮ้ย เอาไปบ้าง แล้วหลังจากนั้นเขากลับคืนเป็นร่างคนว่ะแล้วก็ต่อยกัน
อ่าครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเชื่อ
ถุย
โอ้ยไอ้ยาเต็มหน้ากูแล้วมั้ง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้สลบสลายลงไป
อ่า
จนคุณอีโจเนี่ยเดินมาเพิ่งเดินมา
เออทำไมฮะ โอ้โห
แล้วบอกว่าโกได อันดับเจ็ดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ไอสัตว์นี่มันก็พลัง
หลังจากที่ด้วงสุดโหดเนี่ยเขาทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ะจนโกไดเนี่ยต้องโผล่มาช่วยเลย
อืม อ่าครับ อ่าใช่
เอามันเนี่ยเอามันเนี่ยมันเนี่ยนะและเขาเนี่ยก็ก๊อปพลังว่ะโดยการเอาหน้าไม้เนี่ยยิงใส่คูกาว่ะ
เออ โอ้โอ้แปลงร่างใหม่ เฮ้ย
เนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยมันน่ะมันน่ะมันน่ะน่ะ
มึงต้องการอะไรก่อน
ภาษากุลกิแบบนี้
โอ้โห
ภาคไทยเขาแบบนี้
เขาเขาไม่ได้พากเลย ภาษาญี่ปุ่นเลย เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเออ
เน่าเน่าเน่า มุมกล้องมันหลอกมุมกล้องมันหลอก
เออ
มันเอาเนื้อมันเอาเนื้อ
กูว่ามันไม่ได้บ่นอะไร มันฉีกขึ้นมาเฉยเออ
เออแล้วเขาเดียวดาบมาฟาดอ่ะ
เชื่อ
เนื้อเอาเนื้อเนื้อ
เออ
เนื้อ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 มันเนื้อเนื้อ
หน้าหน้าเฮีย เอาละนี่แปลงร่างใหม่ลูกถีบกูเฮ้ยอ่ะ
เอาเนื้อเนื้อแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ใช้ท่าซุปเปอร์ทีบ
ถีบธรรมดาเนี่ยเฮียซูเปอร์ถีบพี่อะไรทั้งหลาย
เออ จะทำให้คูกาเนี่ย
อ่าครับผม
สดสลายลงไป
อ่าใช่
แล้วทำให้ตัวของกุรุกิบอกว่าฉันจะเก็บเจ้าไว้คนสุดท้าย
เอาไอสัตว์มึงก็พูดไทยได้เนี่ย มึงไม่พูดแต่แรกเลย
<laughs> มันฉลาดขึ้นเออ
เออ เออ
อันดับหกครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
งานนี้ต้องดูด
หลังจากที่ตัวกระเทยเนี่ยได้ทำการดูดคอผู้ชายคนหนึ่งว่ะ
อ่า
จนทำให้โกไดเนี่ยโผล่มาเห็นพอดี
เฮ้ยคุณเป็นอะไรป่ะฮะ
เนื้อมันเนื้อมันเนื้อมันเนื้อ
เฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวมันเนื้อมันเนื้อ
เฮ้ยออกไปเฮ้ย
เนื้อนี่
เฮ้ยแปลงร่างย่า
เนื้อมันเนื้อกูกะ
มาเฮือ
เนื้อมันเนื้อ
อาจารย์ว้า
เฮ้ยเฮ้ย
เออ เออ
คือมันเอามือน่ะเนื้อมานะเขาขายคืออันนี้นะเนื้อ
ไอ้เฮียมึงมึงหนีไปแล้วเฮียเสียงเฮียอะไร
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณอีโจก็โผล่ขึ้นมาว่าโกได โกได โกไดเป็นไรเนี่ย ปากซีดเลยอ่ะไอ้ไอ้ไอ้เอาลิปสติกมาปากแห้ง
ลิปสติกอะไรอะไอ้จะพากูไปโรงพยาบาลดิ
อันดับห้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ไอสัตว์กระทืบผิดตัว
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยตัวของโอจาเนี่ยได้ทำการต่อสู้กับเซลดา
อ่ะทำไมฮะ โซดา
และเขาได้ต่อสู้กันไปกันมาโอจาชักได้เปรียบเพราะเขามี
อ่าครับผม
monster อยู่สามตัว
เออ
แล้วก็ทำการ Rider Kick ใส่เซลดา
อ่าครับ
จนโซดาเนี่ยกระเด็นกระดอน
เออ
จอดง่ายจัง ขีเตากะ ว้าย
ขอโทษนะครับ อาจารย์
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แพนภาพอาจารย์ว่ะอาจารย์เนี่ยถือดอกไม้ไอสัตว์ไม่ไปวางในโรงดีๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอจาเขาเศร้ามาก
มันรีบมันรีบมันตายเร็ว โอ้โห
เขาบอกว่า ทำไม ทำไมต้องเป็นแบบนี้
โอ้ย
อยากยิงเยง
โอ้ยเขาอย่างนี้เลยนะโอ้โหดมาก
อย่างนี้เลย เฮ้ย อ้า
เขาก็เออเฉยไอ้นี่อ้าเลย
อันดับสี่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
หักหลังทั้งยวง
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยคิบะยูจิเนี่ยเขาเป็นตัวร้ายแล้ว
อ้าวทำไมฮะ
เขาได้ทำการเช่าถนนเนี่ยเพื่อมารออินุอิทาคุมิเนี่ยขับผ่านมา
โอ้โห อ่าครับผม
เฮ้ยทาคุง
นายกลับไปก่อนไปช่วยมิฮาระก่อนปะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคิบะเนี่ยก็เดินมาคุยต่อหน้าอินุอิทาคุมิทำไมนายจะคิดจะตายล่ะฮะ ทั้งที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างอันฟินอกดีแล้วแท้ๆเนี่ยฮะนายไม่กลัวความตายหรือยังไง
กลัวสิแต่ว่า ฉันใช้ชีวิตนี้เพื่อปกป้องมนุษย์
ชีวิตนั้นมันไม่มีค่าอะไรทั้งสิ้น
ชีวิต
<laughs> ชีวิตมนุษย์มันไม่มีค่าอะไรให้นายปกป้อง ปกป้องไปก็ไร้ความหมายแปลงร่าง
แปลงร่าง
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดการต่อสู้กันว่าพอต่อสู้กันไปกันมาในคิบะยิ่งสู้ยิ่งเก่งเพราะเขาเนี่ยเป็นอันฟินอกที่ไร้ร่างไร้รสชาติเหลือเกิน
เออ เออ แล้วรสชาติอะไรฮะ แล้วล่างมึงเพิ่งมาเปลี่ยนด้วย
โดนไฟบัตเตอร์ฟอร์มเนี่ยยิงจนไส้แตกจนหมอไม่รับเย็บ
เอ อยา เฮ้ย
ทำไมนายถึงไม่ฆ่าฉันซะ
ก็บอกไปแล้วเนี่ย ว่าฉันจะปกป้องมนุษย์ส่วนนายก็เป็นมนุษย์ เออ
ไม่ ฉันนั่นนะ อินุเอะ หยุดก่อน อินุเอะ
โอ้นี่ต้นฉบับเขากรีดอย่างนี้อ่ะ
ต้นฉบับเขากรีดร้องแบบนี้เอออันดับสามครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โอ้ย ไปแอบทำไมตรงนั้น
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยคุณจิบาน่าเขาท้องเสียไงเขาขี้เรี่ยราด
เอ้า โอ้โห
แล้วเขาเนี่ยเขาเรียกหูรูดไม่ค่อยดี
อ่าครับผม
ขี้เต็มองค์กรบอทจนทำให้แมลงวันเนี่ยโผล่มาจากทั่วทุกมุมโยก
โอ้โหทุกมุมโลก
มากระจายเนี่ยแล้วกลายเป็นอันโนน
อ่าครับ อันเดด
แล้วอันเดตัวนี้มันเก่งมากมันต่อสู้กับเบรส
เออ เอออัปเดตฮะ คือมึงเอาทุกตับเลยฮะ
แล้วเขาเนี่ยต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเบรดเนี่ยเห็นคุณจิบาน่า
อ่า อ่าครับ
ที่กำลังมองแต่ไม่ช่วย
โอ้โหอ๋ออ๋อเฮ้ยคุณยิบน่า
อืม อืม
ทำไมถึงเอาตัวดูล่ะครับ
อืม
อ๋ออ๋อ ทำไมถึงทรยศอ๋อ
อืม
อ๋อ คุณจิบน่าอ๋อ
อืม
แล้วก็จบตอนที่หนึ่ง
อืม
ไอ้เขาจบตอนแล้วไอ้เนี่ย เขาเขาสู้หมอกจากไพ่แล้ว ไอ้เหี้ยมึงอื้ออะไรล่ะ
เขาไม่พูดไงเขาโดนแบนขายเสื้อเอออันดับสองครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เออ เออ เราทำอะไรลงไป
หลังจากที่คิบาเนี่ยพร้อมกับอายุกะและก็ตัวของไคโดเนี่ย
อ่าทำไมฮะ
มาถึงฐานของสมาร์ทเบนแล้วแต่ว่าเขาเจออันฟินอกที่ตัวใหญ่เกินทำให้ยูกะกับไคโดเนี่ยตายลงไปแล้วเขาเนี่ยเพิ่งรู้ในภายหลังว่าเขาเนี่ยรักกันแต่ว่าในซีรีส์ไม่รักนะ
อ่าใช่ฮะ โอ้โห เอา เอา เออใช่
ใน The Movie เขารักกัน
เอาหูอย่างนี้นะ
ทำให้คิบาโกรธมากแต่ว่าเขาเจอกับมารี
อ่าครับผม มารีเว้ย
อ่ะเขาต้นฉบับเขาเรียกมารี
สำเนียงตอนนั้นมันพูดไปอย่างนั้น
จนมารีบอกว่าเอ้ยมันมันโง่อย่างเงี้ยคุณเนี่ยโดนหลอกใช้ง่ายแล้วนะจะทำให้คิบะเนี่ยโดนอันฟินอกตัวใหญ่เนี่ยตบจนสลบลงไป
โอ้โหครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคิบะก็ไปอยู่ในห้องสีขาวอ่ะ
อุ้ย
และเขาเนี่ยกรีดร้องเลย
เออยังไง
เฮ้อ ไคโด ยูกะที่ผ่านมาฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
อุ้ยขี้บามิตรกิจร้องโอ้โห
กรีดร้องกรีดร้องกรีดร้อง
มันความผิดเขาไงเขาเขา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกิดการปะทะกันระหว่างไฟกับไซก้า
อ่าใช่
ซึ่งไฟเนี่ยสามารถชนะไซก้าไปได้แล้วก็มีคนเชียร์ออก้าเลยออก้า
อ่า โอกา
ออกา
โอกา
ออกา
โอก้าเว้ย
เออ
เฮ้ย
คุณคิบะ
ไอ้คิบะ
แปลงร่าง ทำไมล่ะคุณคิบะตอนนี้ฉันก็เข้าใจแล้วมีเพียงอย่างเดียวที่ฉันจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ นั่นคือใช้ชีวิตอยู่อย่างอันเฟนนอก เอาร้องดิเฮีย
วู้ฮู้ วู้
เอาเฟนอก
อันนั้นภาคในซีรีส์เว้ย
อันดับหนึ่งครับเราลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนมาจากซีรีส์เรื่องอะไรก็คือ ตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ไอสัตว์นี่ติงตอง
หลังจากที่คิงดาร์กเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะต่อสู้กับไอ้พวกไอ้มดแดงได้เลย
เออทำไมฮะ โอ้โห
ไอ้มดแดงนี่มันเก่งมากๆเลยเนี่ย
เออ
เจ้าเจ้านายครับ เราต้องไปหาด็อกเตอร์มาเพื่อสร้างมนุษย์ค้างคาวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้พาด็อกเตอร์วิสุทธ์มาว่ะ เอออืมด็อกเตอร์มึงจะสร้างมนุษย์ค้างคาวให้กูไหม
ไม่เรายอมตาย
เฮ้ยจัดการมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แล้วหลังจากนั้นนี่การเนี่ยเขาทำการจักรจี้ว่ะจะพอจักรจี้กันไปกันมาด็อกเตอร์วิสุทธ์หัวเราะไง
เออทำไมฮะ
หัวเราะกันหมดเลย คิงคิงดาเขาเต้นอะไรไม่รู้ ข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหี่ยวใส่หน้ากูได้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันใจแข็งมาก
เออ
มึงใจแข็งได้แข็งไปด็อกเตอร์เดี๋ยวมึงจะได้เห็นเลยคิงดักมึงอย่าอวดวิเศษให้มาไอ้ด็อกเตอร์แต่มึงจะอวดดีไม่ได้กินน้ำแล้วเว้ย
คิงคิงดาเขาปัญญาอ่อนมากเลย
อ่ะก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างผมสำหรับภาคไทยสุดฮาคาเมนไรเดอร์จากพี่เอิร์ธ
ครับ
TANUDAN หนึ่งเก้าเก้าสามเป็นยังไงคุณแจ๊คฮะ
ครับ อ่าครับ ผมรู้สึกว่าเข้มข้นมากทุกอันดับเลย
คือตกใจมากไม่น่าเชื่อว่าพี่เอิร์ธเนี่ยจะส่งมาให้เราแบบนี้
ใช่ โอ้โห
นะครับติดตามผลงานแกมานาน
อ่าใช่ครับผม
นะครับโอ้โหตั้งแต่แบบโอ้โหแกภาคแรกๆเลย
เออผมเนี่ยมีโอกาสไปกระทบไหล่
อุ้ยกระทบไหลเลยเหรอ
กิน เค เอฟ ซี ด้วยกัน
แต่ได้ข่าวว่าหลังๆนี่ไม่ได้นะต้องเบเบดนะ
อ่าใช่ใช่เพราะตอน
เอิร์ธเบเบด
เปลี่ยนไปอย่างนั้นละเขาในชวนผมไปเล่นเบเบดด้วยไงแต่คุณมอสไม่อยู่เนี่ยผมก็เลยไม่ไปดีกว่า
เออ อุ้ย ผมก็บอกว่าถ้าเกิดผมอยู่อ่ะผมจะเอากงจักรไปด้วย
โอ้มันคนละยุคแล้วฮะ แล้วกงจักรคุณมอสเนี่ยกงจักรเจ๊ด้วย
แล้วไม่ใช่เหล็กนะตะกั่วฮะ
ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ครับ
ไม่ชอบเนี่ยทำยังไงฮะ
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไรเอ้
มึงเป็นส้นตีนอะไรเสื้อขายไหมเนี่ยฮะขายไม่ออกเลยเนี่ย
ขายไปเรื่อยๆฮะเหลือเท่าไหร่เท่านั้นฮะ
เออ เหลือหนังแมวนะครับไซส์ L กับ สามเอ็กซ์
เออ
แอล ไปซื้อด้วยหนังหมีไซส์
ใช่ใช่
L กับ สาม เอ็กซ์ แอล เหมือนกัน
อ่า
อันนี้สต็อกมีอยู่แค่นี้นะ
อยู่แค่นี้
ถ้าเกิดว่าขายหมดแล้วหมดเลยเดี๋ยวผมจะทำคอลเลคชันใหม่เป็นคุณแจ๊ดอ่ะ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 
ใช่ ใช่ ผมเอาคอลเลคชันกูขีบครวยนะ
โอ้โหเขาไม่หาหรอกจริง
เขาหารูปประกอบก็มี
คลิปควยไม่ได้เรื่องน่าเกลียดเอาจริงๆ
มันไม่น่าเกลียดครับแต่ไอคนที่มาโพสต์รูปอะอันนั้นอุบาทนะ
<laughs> ผมโชว์ว่าผมหายดีแล้วแล้วมึงต้องเอาภาพกูมาขึ้น ไอสัตว์
อ่าให้โหวตมาแล้วกันนะคุณชอบอันไหนแล้วกันนะฮะจะได้ทำคอลเลคชันใหม่
เออ ครับ
นะครับถ้าเกิดอ่ามีห้าสิบบาทเนี่ยไปทำอะไรฮะ
ห้าสิบบาทเนี่ยเอาไปปล่อยนกปล่อยปลาดีกว่าทำบุญทำทาน
อุ้ย อุ้ย
ชาติหน้าจะได้รวยๆทำไมฮะ
ห้าสิบบาททำบุญไม่ได้หรอก มันแพงกว่านั้น
อุ้ย
ห้าสิบบาทคุณมาให้เราดีกว่า
ห้าสิบบาทเนี่ยส่งทางด้านทิปมีหรือว่าถ้าเกิดว่ามียี่สิบบาทสามสิบบาทอย่าปล่อยให้มันเหลือ
เออ เออ
คุณเหลือเงินคุณก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่อิ่มข้าวคุณอีกอย่าให้เหลือ
ใช่ นะครับผม
ส่งมาให้เราทางทิปมีก็ได้หรือสมัครสมาชิกก็ดีเดือนละห้าสิบบาทผ่านทางช่อง
เออ ครับ เออ
Movie Dog
แน่นอนนะ
M O V I E D O G
เออ โอ้อันนี้ถูกต้อง
ช่องนี้เท่านั้น
ครับผม
กดจอยหรือกดปุ่มสมัครสมาชิกได้
อ่าใช่
มีความบันเทิงทุกวันพุธผ่านทาง Discord
อ่าแน่นอน
นะครับเซเลบมากมายมาพูดคุยกันผมบอกเลยว่าคุ้มค่าโคตรคุ้ม
ครับผม เออ
ห้าสิบบาทตลอดชีพ
อันนี้มันเรื่องจริงนะ
<laughs> ไม่ลงดาบสักทีหนึ่งคุณแจ๊ด
ถ้าลงดาบทนายเวสไปก่อนเพื่อนเลย ไอสัตว์โทมรี่ชินมึงนี่เอง
<laughs> คือแค้นมากแค้นแค้นนะผมว่าพี่มอสเนี่ยเขาเขาเขาอาจจะไม่ว่างก็ได้นะครับเขาอาจจะเพลียก็ได้
แค่นั้น เออไอสัตว์ได้เล่นเกมเพลิน
<laughs> ไอสัตว์เล่นเกมเพลินลืมตั้ง
อ่าถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไร
Facebook Fanpage โฟร์ Fun แล้วก็ทางด้านของ Movie Dog สองแฟนเพจนี้เท่านั้นอย่าลืมไปติดตามรับชมละกัน
เออ อ่าครับ เออใช่ฮะ
อ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ฮะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ